รายงานผลการปฏิบัติงานเดือนสิงหาคม 2568 งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ สกร.ระดับอำเภอไชโยเคารพธงชาติเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รวมถึงเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยมและอุดมการณ์ในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการสร้างความสามัคคีความเป็นระเบียบวินัยและส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร วันที่ 8 สิงหาคม 2568 นางสาว พจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอไชโย ประชุมคณะครูและบุคลากรเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและวางแผนการดำเนินงาน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนงานการศึกษาตลอดชีวิต งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ และงานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองณห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอไชโย วันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคม 2568 นางสาว พจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอไชโย ดำเนินการประกวด Best Practice ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เพื่อคัดเลือกวิธีการปฏิบัติที่ดีที่สุดของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และนำไปสู่เป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สามารถนำไปเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาต่อยอดให้เกิดความเป็นเลิศในด้านต่างๆ วันที่ 6-7 สิงหาคม 2568 นางสาว พจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอไชโย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการสื่อสร้างสรรค์ตามรอยประวัติศาสตร์อ่างทอง โดยนำนักศึกษาทัศนศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เมืองอ่างทองวัดชัยวรวิหาร วัดม่วงและลานอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดอ่างทองและถอดบทเรียนโดยให้นักศึกษาแต่ละตำบลนำเสนอ โดยให้นักศึกษาตัดต่อคลิปประวัติศาสตร์เมืองอ่างทอง วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกานางสาวพจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มอบหมายให้คณะครูให้นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขัน Nineteen Quiz Challenge รอบรู้ประชาธิปไตย ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 โดยระบบออนไลน์ณสกร.ระดับอำเภอไชโย วันที่ 24 ถึง 25 สิงหาคม 2568 นางสาว พจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นด้วยระบบ Digital Testing ซึ่งการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบของสทศ.ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทอง งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 5 สิงหาคม 2568 นางสาว การธิดาแสงเพชรครูศูนย์การเรียนรู้จัดโครงการทักษะชีวิตการทำยาหม่องเขียว ณ สกรระดับตำบลหลักฟ้า มีผู้เข้าร่วม 7 คน ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันที่ 4 สิงหาคม 2568 นางสาว ปานทิพย์กระต่ายทองครูศูนย์การเรียนรู้จัดโครงการทักษะชีวิตการทำยาหม่องเขียว ณ สกรระดับตำบลตรีนรงค์มีผู้เข้าร่วม 7 คน ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นางสาวที่คำพร รักมิตรครูศูนย์การเรียนรู้จัดโครงการทักษะชีวิตการทำยาหม่องเขียว ณ สกรระดับตำบลชัยภูมิมีผู้เข้าร่วม 7 คน ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันที่ 8 สิงหาคม 2568 นายพงษ์ชัยสอนชัยมูลครูศูนย์การเรียนรู้จัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวและจัดทำป้ายนิเทศหลักการทรงงาน ณ สกรระดับตำบลราชสถิตมีผู้เข้าร่วม 7 คน ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 25 สิงหาคม 2568 นางสาวพจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโยมอบหมายให้นายอภิชัยปานศรีครูศูนย์การเรียนรู้ร่วมกับนางสาวชุติมนต์กตศิลาบรรณรักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน รถโมบาย ณ โรงเรียนวัดเจ้าบุญเกิดตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง โดยมีการกิจกรรมให้แก่นักเรียนระดับอนุบาลชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดังนี้ทัศนาจรรถโมบาย วิ่งบวกเลข ใบ้คำ หนังสือเล่มเล็ก งานภาคีเครือข่าย วันที่ 12 สิงหาคม 2568 นางสาว พจนาธุรนนท์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโยข้าราชการครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณศาลาการประเรียนวัดชัยวรวิหารตำบลไชโยอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง เวลา 18 นาฬิกาพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลศาลาประชาคมอำเภอไชโย